เอาพิโรเวอร์ วันเดอร์ซิตี้ ไอโอเนีย พิโรเวอร์แล้วกันเนาะ อะไรก็ได้ จริงๆรอบนี้อะไรก็ได้มันน่าเล่นหมดอะไหนดิ โอ้ว้าวชูริมาคราวไม่เอา Birthday present โอเคเดี๋ยวนี้ก่อน Starter Kit เฮ้ย Starter Kit ดีกว่า โอ้ยดีได้กดอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยพี่ ไอ้ฟิลออสอยู่นี่ <laughs> ฟิลออสอยู่นี่พี่ มันมากับ Starter Kit อะ ยืมใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> ยืมใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวส่งให้ทีหลังตอนเลยตอนรอบที่3 2 1 1เฮ้ยหรือว่ารอบที่4ว่า4 1เออใช่ใช่3รอบงั้นต้องเป็นที่เป็นต้องเป็น4 1แตกว่ะ แอฟเฟลิออสที่ไร้เรสเบลดก็เหมือนกับแอฟเฟลิออสที่ไม่ได้ถือธนูอยู่ เราจะหาไอโอเนียก่อน ไอตัวนึงอยู่ไหน เออก็ได้เลยดีกว่า ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นไคสาเป็นไอโอเนียได้ ก็เอาตามนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่ลงเซน่าก็ลงเกวน ตัวสุดท้ายถ้าขึ้นเวล9ได้ก็ลงเอท็อกซ์ไปเลย จัดไป Pandora Item คัตอโบกไม่เอา Morning Light ไม่ดี Dragon Heart ไม่เอาไม่เล่น Pandora Item แล้วกันนะ อุ้ย ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง ใส่ไปเลยแล้วกันนะ เก็บดาบไว้หาตะหลิว เอาละพักพวกสหาย บอกเลยว่าณจุดนี้ ซามิร่ายิงไม่ติดตัวที่บล็อกทางไว้แล้ว ฉะนั้นมันจะเล็งยิงแค่ ตัวที่มันเล็งอยู่ โอ้ยโดนยกแต่ว่าไม่โดนขึ้นไม่เป็นไร เหมือนจะแตกนะ เหมือนเราจะแตกนะ เฮ้ยเฮ้ยทาริกยืนดีแต่ทาริกแตก กูดบาย คือจะปวด โอ้โหทำไมมีแต่ของแบบนี้เนี่ย ของโคตรแย่เลยครับ มันมาแล้วพี่แต่เดี๋ยวยืมใช้ก่อนนะ ยังหาใครสาวไม่เจอ เฮ้ยหรือว่าเราสุ่มเลยดีไหมวะ
God with me every fight. This time, no different.
เกวนมาแล้ว
I am to win.
อะไรเอ่ย พูดเดียวถามจริง ถามจริง ถามจริงถามจริง โอเคพี่ ใน3ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยว่ะได้เป็นล้อ2ดาว สวยครับ โอ้โหไม่เอานี้เราไม่ใช้อยู่แล้ว My Sword ไม่เอา เยอะแล้ว เออ Sentinel Spirit สวย With the love of my life he's got glitter on skin my red and beam in the night
Demacia must lead by example. As Ionia changes, so
โอ้โหถามจริงเหอะ หรือจะเล่นแผนนี้ดีแผนลักซ์ ไอโอเนีย ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะลักซ์มันออกมาให้ทั้ง2ตัวเนี่ย
Demacia must lead by example.
งั้นเราก็เปลี่ยนแผนเดี๋ยว รอ Pandora item สุ่มใหม่ โอเคเดี๋ยวดูก่อน โอเคครับ สุดยอดมาละมาละ มา ระเบิดระเบ้อเลย โอเค เปลี่ยนแผนเล่นงี้ก็ได้อะ โอ้แต่ว่าเราอ่อนไปเยอะเลยว่ะ พอเปลี่ยนแล้วอ่อนไปเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวนะถ้างั้นต้องทำอย่างนี้ ถอดออกใส่นู่นใส่นี่ เอาในสปาร์คไปนู่น แล้วก็ถอดออก อย่างนี้แล้วเดี๋ยวหา กันเปลี่ยนมาให้
God with me every time.
ใครสามมา
This time, no different.
นี่มาแล้ว อาเซียออก นี่ออกโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันเล็งเราออกมาเลยอุ้ยไม่ตายไม่ตายยังอยู่ เหมือนเราจะแตกนะ เดี๋ยวนั่น ไม่เอาตัวใหญ่ลงเหรอไป เออได้ละ เฮ้ยอุ้ยข้ามตัวหนึ่งไม่เป็นไรเลย เป็นฝั่งโน้นนะฝั่งนี้นะฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นนู้ เอาวะรักสองดาวแล้วชีวิตดีขึ้น หรือเปล่า โอ้แตก มันเอาเลเซอร์ไปจี่แล้วแบบลากยาวไปอย่างเงี้ย มันจี่แล้วแบบ ถ้าใครสามารถหลบเราก็ได้อยู่เมื่อกี้ มันต้องใจเย็นๆเว้ย โลกแล้วจะแบบ หาไม่ได้ โอ้โหของ drop ชิ้นเดียวถามจริง Ask Real
I should have left home years ago.
กันเบลดแล้ว
Keep your enemies close and me closer.
ใช่
Any volunteers to charge blindly into a storm of souls?
เฮ้ยเยซู เป็นเรื่องเป็นราวแล้วไง โอ้ my god ต้องรอกันเบลดถ้าเล่นลักแล้วไม่ใส่กันเบลดก็เหมือนเรา ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ขอให้เป็นคาถาเวทชิ้นต่อไป เจอบรอนชอด้วยเดี๋ยวดิ ถ้าผมล้วงหลังได้ก็ นั่นแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยล้วงหลังหลังแตกหลังแตกแต่ไม่มีกันเบลดลักจะแตกแล้ว โอ้ลักเราแตกว่ะเออได้อยู่ได้อยู่ ต้องมีกันเบลดต้องมีกันเบลดต้องไปหากันเบลดด่วนๆเลย ขอสิ่งที่เราทำได้มีเพียงแค่ขอให้กันเบลด ขอให้คาถาเวทโผล่มา ไปซ้าย สวย ไล่ตีเลยตีเลยตีเลย อุ้ยระเบิดระเบ้อครับผม เดี๋ยวจะรีบไปช่วยในสาม มาแล้ว เรียบร้อยว้ายังอยู่ยังอยู่ บอกแล้วพี่รอบนี้มีแต่ของแข็งนะเอาละจงโผล่มาเจอใครไม่คาบเส้นด้วยในเรื่องของเรื่อง จีโร่จีเลยจีเลยตายเอ้ย เอโซไปแล้วจากนั้นก็ขึ้นขวา Energy Shield โอ้ไปล่างไปข้างล่างทำไมเนี่ย จบแล้ว เออเหลือหนึ่ง เอ้าไม่คาบเส้นเหรอ เราไม่คาบเส้นเหรอเฉยเลยไม่คาบเส้นไม่คาบเส้น โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราต้องมาชิง ไปขวา เอ้ยแล้วเดี๋ยวออกซ้าย ออกขวา ไปขวากับจริงๆแต่เป็นขวาล่าง ต้องขึ้นขวา โอเคพี่มาเลย Come on เรียบร้อย พุดวิด ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันต้องมีการเบรกตัวน่าจะได้ยืนได้นานขึ้น TF ช่วยคุณได้แต่ไม่ใช่ผมมี Pandora Item ไงแต่แบบ <laughs> มันไม่ออกสักทีอะคาถาเวทอะ ขวาขวาเออสวย ตีอาเซียตีอาเซียให้แตก เรียบร้อยอาเซียแตกจะไปช่วยในสามพี่ จีจีจีเอ้ยเดี๋ยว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 ฮัลโหลเพื่อนมันมา โอเคได้อยู่ <laughs> เอาวะเอาวะ เฮ้ยที่สองว่ะเราขึ้นมาถึงที่สองว่ะพี่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> ในที่สุด ในที่สุด เดี๋ยวต้องให้ไอโซออกขวาแล้วก็ออกขวาทีนึง ใช่ไหมเชื่อผม ไปขวาเออแล้วเดี๋ยวขึ้นขวาทีนึง ขึ้นขวา สวย ระเบิดอุ้ยเรียบร้อยแล้วก็แตก เฮ้ยแล้วลงมาตรงนี้ไปตีตัวนู้นก่อนโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ไม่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 เพื่อนมันเพื่อนมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยว คือผมเก็บได้แต่เพื่อนมันมาพอดีผมเลยแพ้คืออะไร โอ้เดี๋ยวตังค์ไม่ถึงเดี๋ยวก่อน ตายละ ตังค์เราไม่ถึงอ่ะขาดไปบาทเดียว ต้องรีบไปช่วยให้ทัน แต่ดูจากทรงอะผมว่าคอมผมมันแบบ มันไปช่วยช้า มันไม่ใช่คอมเก็บเร็วเหมือนคอมตีไปกายภาพ แต่นี่มันเวทล้วนๆเลย โอเคผมแตก ดูเหมือนฝั่งนู้นก็จะแตกเหมือนกัน เออ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรา มาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว